ใช่บอกเลยอันนี้เป็นรถไฮไลท์ของเราในงานนี้เลยนะครับ
โอ้ ว้าว
ซึ่งเป็นรถ อี วี ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเจ้า
มาด้ามีรถไฟฟ้าแล้วนะ
ใช่เจ้า Mazda เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ นั่นเองนะครับ จากที่เรามีประสบการณ์ในการขายอ่ะลูกค้าบางคนเนี่ยกังวลในเรื่องของ Mazda สาม Fastback มากว่าด้านหลังเนี่ย
อืม
มันอึดอัดหรือเปล่า
ราคาที่โดดเด่นเลยก็คือลดราคาตัวรถค่ะ ตอนนี้ค่ะ รุ่นนี้คันนี้ค่ะ เหลืออยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ
จากราคาแปดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันบาท
ถูกต้องลดเยอะมาก
ลดเยอะมากนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
พบกับช่อง APP SKYACTIV นะครับ แล้วก็เพจ Mazda พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่งาน Motor Show ครั้งที่
ใช่ค่ะ
สี่สิบสี่นะครับน้องพอมก็มีเซลแอปกับเซลพอมนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาเดินชมเล่นๆนะครับ ที่บูธ Mazda กันนะครับผม
ใช่แล้ว
ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถยนต์ Mazda นะครับ ที่ไม่มีโอกาสได้มาที่งานนะครับ ก็สนใจอยากจะดูรายละเอียดรถแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆของอ่าในงานของ
ค่ะ
Motor Show ในปีนี้นะครับ ว่ามีอะไรเดี๋ยวแอปกับพอมนะครับจะพาทุกท่านไปเดินชมกันนะครับ งาน Motor Show มีตั้งแต่วันที่ถึงเท่าไหร่น้องพอม
ก็งาน Motor Show นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมค่ะ จนถึงวันที่ สอง เมษายนนะคะ
ครับ
ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมที่บูธ Mazda ของเราได้เลยค่ะ
ครับ ก็รถไฮไลท์ของเราในปี สองพันยี่สิบสาม เนี้ยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเนี่ยไปชมรถยนต์เขาบอกเป็นรถยนต์ไฟฟ้าของ
ค่ะ
Mazda อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
ทุกท่านที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมกันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราติดตามชมกันนะครับว่าด้านใน Motor Show ของเราปี สองพันยี่สิบสาม ที่เมืองทองมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ กับรถยนต์ของ Mazda ครับ
ค่ะ ไปกันเลย
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้แอปกับพอมนะครับ เดินมาเข้าสู่ที่บูธรถยนต์ Mazda ของเราเป็นที่เรียบร้อยในงาน
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
Motor Show นะครับที่เมืองทองธานีครั้งที่ สี่สิบสี่ นะครับผม
ค่ะ
แล้วก็เป็นไงบูธอลังการไหม
อลังการมาก แล้วก็อีกอย่างที่สังเกตเห็นเลยคือด้านหลัง
ใช่บอกเลยอันนี้เป็นรถไฮไลท์ของเราในงานนี้เลยนะครับ
โอ้ ว้าว
ซึ่งเป็นรถ อี วี ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเจ้า
Mazda มีรถไฟฟ้าแล้วนะ
ใช่เจ้า Mazda เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ นั่นเองนะครับผมซึ่ง
ด้านหลังที่เห็นเลยนะคะ
Mazda เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยเป็นรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันแรกของประเทศไทยที่เข้ามาให้คนไทยได้
ชมก่อน
ชื่นชมกันเลยในงาน Motor Expo ครั้งนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นรถยนต์ที่ได้รางวัลนะครับ World Car Design of the Year ปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วด้วย
ค่ะ และอีกอย่างนะคะ
ใช่
รถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ค่ะ ยังมีขุมพลังนะคะของ e-Skyactiv ค่ะ
นี่เป็นขุมพลังแบบเป็นแนว
แรงม้า
e SkyActiv ละนี่
ถูกต้อง แรงม้าที่ได้มานะคะ คือ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าค่ะ พร้อมแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรค่ะ ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าที่ให้พละกำลังมากเลยทีเดียวค่ะ
ครับก็ต้องรอลุ้นนะครับคนไทยนะครับจะได้ขับเจ้าคันนี้เมื่อไหร่นะครับก็จะต้องรอเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับโอเคอันนี้ก็คือเป็นรถในอนาคตนะครับที่ทุกท่านนะครับอยากเห็นอยากติดตามก็เขาห้ามขึ้นน้องพอมเดี๋ยวเราก็คือจะเป็นถ่ายรอบๆรีวิวรวมๆให้นะครับว่าเจ้า
อย่างเป็นทางการ ได้เลยค่ะ
เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยมันสวยมากเพียงใดก็เดี๋ยวจะมีเปิดตัวอย่างเป็นทางการยังไงก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้แน่นอนครับในช่อง App SkyActiv นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปติดตามชม Mazda รุ่นในโฉมปัจจุบันดีกว่าไม่ว่าจะเป็นเดี๋ยวเราจะไปดูตั้งแต่เริ่มต้นเลย Mazda สอง
ตัวเล็กสุด
นะครับ
ค่ะ
ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ Mazda สาม
ค่ะ
ซี เอ็กซ์ สามสิบ ซี เอ็กซ์ ห้า ซี เอ็กซ์ แปด แล้วรวมไปถึงรถกระบะ บี จี ห้าสิบ กันด้วยว่าโปรโมชั่นของงาน Motor Show นั้นมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับเดี๋ยวติดตามชมกันครับ
ค่ะ ไปกันเลย
ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่รถของ Mazda รุ่นเริ่มต้นเลยดีกว่ารุ่นเป็นรุ่นที่ยอดฮิตยอดนิยมมากเลยนะครับที่ทุกท่านสนใจกันมากเลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ราคาเนี่ยไม่แพงนะครับแล้วก็เป็นรถ่ของหนุ่มสาววัยทำงานนะครับคนที่เริ่มต้นอยากจะมีครอบครัวเล็กๆนะครับ
ใช มีรถคันแรก
มีรถคันแรกด้วยนะครับก็เจ้านี้เลย Mazda สองนะครับผมที่เห็นอยู่ข้างหลังอยู่เนี้ยมันมีรุ่นอะไรบ้างน้องพอม
ค่ะ ค่ะ Mazda สอง ของเรานะคะ รุ่นเริ่มต้นเลยค่ะราคาอยู่ที่
ครับ
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ
ใช่เริ่มต้นแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันนี่ถูกมากนะน้องพอมเนาะ
ถูกต้อง ใช่ เป็นรถที่แบบน่าใช้งานเลยทีเดียวแล้วก็
ใช่ครับ
up level ขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ จะเป็นรุ่น S Letter ค่ะราคาอยู่ที่
ใช่
หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ
ครับผม แล้วก็ มาด้าสองเนี่ยยังมี option ให้ทุกท่านได้เลือกนะมันมีทั้ง สี่ ประตูนะครับแล้วก็เป็นรุ่น
ถูกต้อง
ห้า ประตูด้วยก็คือราคาจะเท่ากันนะครับ สี่ประตูซีดานก็ตัวถังก็จะกว้างๆ
ค่ะ
แล้วก็จะดูแบบว่าภูมิฐานหน่อย หรืออยากได้แบบทรงสปอร์ตนะครับ เอาไปแต่งซิ่งอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำเป็นตัวสปอร์ต ห้า ประตูเลยใช่ครับ
ห้าประตูไปเลย
แล้วก็สีจะมีให้เลือกนะที่เป็นสีพิเศษ สาม สีมีอะไรบ้างนะน้องพอม
ก็คือเริ่มจากสีขาวมุกเลยค่ะ ซึ่งมันจะเป็นขาวมุกที่มันมีเกล็ดวิ้งๆทำให้รถอะค่ะ
ครับผม
เรามีดูมีมิติ
ใช่
ค่ะ ตัวเนี้ยค่ะ ราคาจะต้องเพิ่มมาที่ เจ็ดพัน บาท
ครับผม
ค่ะ แล้วก็ต่อมาในเรื่องของสีเทา Machine Grey ค่ะ
ครับ
เป็นสีเทาดำเนาะจะเพิ่มตังค์อยู่แค่
ครับ
หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ครับ
และสีสุดท้ายที่เป็นสีไฮไลท์ของ Mazda เลยก็คือสีแดงค่ะสีแดงของเรานะคะ
ครับ
จะเพิ่มตังค์อยู่แค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ
ถูกต้องครับ ก็อย่าสีของ Mazda ที่เป็นสีพิเศษก็จะมีอยู่ สาม สีเนอะเพิ่มเงินได้ทุกรุ่นเลยนะครับ
ใช่
ก็เป็นสีพิเศษลูกค้าขับแล้วจะได้ดูมีเป็นเอกลักษณ์ด้วยนะครับแต่ที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นรุ่นของ
ค่ะ ค่ะ
Mazda Carbon Edition เป็นสีเทานม
ใช่แล้ว
Polymetal Grey นะครับผมตัวนี้ก็เป็นรุ่นพิเศษขึ้นมา
ค่ะ
เริ่มต้นอยู่เท่าไหร่นะน้องทอมในราคาของ
เริ่มต้นตัว Carbon Edition นะคะ
Carbon Edition
จะเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ
ครับลูกค้าจะได้อะไรเพิ่มบ้างนะครับ ได้ความ limited เพิ่มก็คือจะได้ตัวกรอบกระจกสีดำนะครับล้อแม็กนะครับที่จะเป็นรมดำนะครับ
ต้อง ใช่
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพวกรุ่นพี่ ซี เอ็กซ์ สาม ซี เอ็กซ์ สามสิบ Mazda สามเนี่ยจะได้เป็นล้อแม็กสีดำด้วยเนาะกรอบกระจกดำแล้วก็ยังมีข้างในเบาะแดงเป็นสีแดงเบอร์กันดี้นะครับ
ค่ะ ทำให้สปอร์ตแล้วก็หรูหรา
สวยงามเดี๋ยว เดี๋ยวด้านในงานเนี่ยมีให้ทุกท่านได้ชมแน่นอนนะครับ อันนี้โปรโมชั่นของ
ค่ะ
Mazda สองเนี่ยมันมีอะไรบ้างอ่ะน้องทอม
ตอนนี้ค่ะ Mazda สอง ของเรานะคะ มีโปรโมชั่นดอกเบี้ยถูกสุดเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่ะ
ครับ
ก็คือเริ่มต้นดาวน์อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ผ่อนสิบงวดด้วยกันเอง
ใช่ครับ แล้วก็ลูกค้าที่มีเครดิตดี สามารถฟรีดาวน์ศูนย์บาทได้เลยเนาะใครไม่มีตังค์หรืออยากจะผ่อนนี้แบบโดยไม่ต้องใช้เงินดาวน์เนี่ย
ใช่ออกรถศูนย์บาทได้เลย ค่ะ
ก็สามารถผ่อนได้นะครับผมลูกค้าสนใจเนี่ยที่ไม่ได้มา Motor Show สามารถทักหาเพจเราได้นะครับที่ Mazda เกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์ได้เลยนะครับเรามีน้องๆแอดมินแล้วก็ทีมงานเนี่ยคอยต้อนรับทุกท่านอยู่เพื่อให้ข้อมูลนะครับเป็นโปรโมชั่นเดียวกับของ Motor Show ได้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นรถที่ขยับขึ้นมาหน่อยจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวเราไปตามชมกันครับ
ไปกันเลย
ครับท่านผู้ชมเราขยับรถมาเป็นแบบ up level ขึ้นมาหน่อยนะครับเป็นรถ mini crossover ละคันนี้ก็เป็นรุ่นยอดฮิตเหมือนกันนะครับกระเถิบจาก
ค่ะ
Mazda สองขึ้นมาหน่อยเครื่องยนต์เขาจะใหญ่ขึ้นมาหน่อย Mazda สาม Mazda สองเนี่ยเขาจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม แต่คันนี้นะครับก็คือเจ้า
ใช่ค่ะ
ซี เอ็กซ์ สาม นั่นเองนะครับเป็น
ค่ะ
รถ mini crossover เป็นรถยกสูงเริ่มต้นที่ทุกท่านที่แบบสนใจในกลุ่มตลาดที่แบบอยากมีครอบครัวเล็กๆนะครับขับรถต่างจังหวัดแล้วก็ใช้งานในเมืองเนี่ย ซี เอ็กซ์ สาม เป็นรถรถที่ยอดฮิต เป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ
เยี่ยมเลยคันนี้
สีที่ทุกท่านอยู่เห็นอยู่ตอนนี้ก็เป็นสี Platinum Cross เนาะ
ซึ่งเป็นสีใหม่
ใช่สีใหม่สวยงามมากนะครับเนี่ยโดนแสงเนี่ยสวยมาก
ดูเสด็จสะดุดตามาก
ใช่ให้ความหรูหราเลยมาอันดับหนึ่งเลยเนาะ
ค่ะ
โอเค น้องพอมตัวเนี้ย ซี เอ็กซ์ สาม เนี่ยรุ่นเนี้ยเขามี สาม รุ่นด้วยกันเนาะก็จะเป็นรุ่นเริ่มต้นเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือมี สาม รุ่นย่อยนะคะ รุ่นเริ่มต้นนะคะจะเป็นรุ่นเบสเนาะ
ครับ
ราคานะคะจะเริ่มต้นอยู่แค่อยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเอง
โอ้ ไม่แพง
แล้วใช่ แล้วก็ขยับขึ้นมาอีกนะคะ จะเป็นรุ่น Base Plus ค่ะ
ครับ
คือราคาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเอง
ครับ
และก็เป็นรุ่นท็อปสุดเลยค่ะ รุ่น Comfort นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองค่ะ
ครับผม รุ่นท็อปเนี่ยพี่บอกเลยว่าสวยงามมากเพราะว่ามีซันรูฟด้วยนะครับใช้งานแบบว่าไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยดูแพงดูไฮโซหน่อยเนาะก็มีซันรูฟก็เพิ่มราคาเป็นตัวท็อปเลยก็ได้นะครับอ่ะโปรโมชั่นของ
สวย ถูกต้อง ค่ะ
ซี เอ็กซ์ สาม มีอะไรบ้าง
โปรโมชั่นตอนนี้นะคะก็คือคุณลูกค้าสามารถเลือกรับเป็นดอกเบี้ยพิเศษได้ค่ะดอกเบี้ยตอนนี้นะคะอยู่ที่
ครับ
สองจุดหนึ่งเก้าค่ะ
ครับ
และเรายังมีโปรโมชั่นโปรแกรมที่ลูกค้าได้ก็คือจะเป็นโปรแกรม
โปรแกรม
Mazda Ultimate Service ค่ะซึ่ง
หรือเอ็ม ยู เอสนั่นเองครับผม
ถูกต้อง ซึ่งขยาย warranty ตัวรถ
ก็จะดูแลอะไรบ้างขยับ warranty ใช่ครับ
ตัวรถนะคะเป็น ห้า ปีค่ะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน
ครับผม
ห้า ปีด้วยกัน
ใช่ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องกังวลเลยเนาะเวลารถเสียรถอะไรอย่างนี้
ใช่
เรามีอ่าบริการตัวนี้ให้ถึง ห้า ปีนะครับ
ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเป็นแพ็กเกจบำรุงรักษาค่ะ
ครับผม
ห้า ปีเหมือนกันให้คุณลูกค้าไปเลย
ใช่ครับ
จ้ะ
อันเนี้ยบอกเลยว่าเป็นโปรโมชั่นที่คุ้มเนาะมาด้ามีตัว เอ็ม ยู เอส เข้ามาลูกค้าซื้อรถเนี่ยสบายใจได้เลยในเรื่องการซ่อมแซมการบำรุงรักษา แล้วก็อ่าบริการช่วยเหลือ
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ โอเค
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ต้องกังวลเลยเนาะพี่แอฟในเรื่องของการเข้าศูนย์แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆค่ะ
ครับ
ทางเราโปรแกรมนี้คุ้มครองให้คุณลูกค้าทั้งหมดเลย
ครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ จะเป็นรุ่นอะไรนะครับ ติดตามชมกันครับ
ไปกันเลย
โอ้โห คันนี้นี่สุดยอดเลย Carbon Edition นี่ผมชอบมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ของ Mazda สาม Sport ห้า ประตูเนี่ย บอกเลยว่าขับคันนี้หล่อมาก ๆ เพราะว่าเขาได้ทั้งล้อดำนะครับ เบาะแดงนะครับ แล้วก็ได้ทั้งกระจกข้างสีดำด้วย แล้วก็สลับกับสีคันนี้เป็นสีตัวของสีเทา Machine Grey บอกเลยว่าสวยมากผมชอบมาก แต่ว่าตอนนี้ผมหาน้องพอมอยู่ครับ ไม่รู้หายไปไหน เดี๋ยวน่าจะอยู่อยู่ในรถนี่แหละ ต้องเข้าไปดูกันครับน้องพอมหายไปไหนกันเนี่ยพอมเอ้ยพอมเอ้ย
จ้าเอ๋อยู่นี่เอ
นี่ไงอยู่นี่จนได้
ง
เป็นไงพี่ชอบรุ่นนี้มาก
ทำ
บอกเลย
ชอบมากดูแบบสปอร์ตมากเลยพี่แอฟ
ใช่
รุ่นนี้ก็คือ
คันนี้คือ Mazda สาม
อื
Fastback ห้า
ม
ประตูนะครับ
ว้าวในรุ่น
นี่ตากล้องตามมาดูน้องพอมตรงนี้เลย เขานั่งอยู่ตรงนี้นี่ ผมนึกว่าหายไปไหน มาดูรถคันเดียวกันอีกนะครับ
คันนี้สวยมากยอมรับเลยในเรื่องของการดีไซน์ค่ะ การดีไซน์ของเขานะคะ แนวตะเข็บสีแดงทรงสปอร์ตมาก ในเรื่องของการดีไซน์ที่ให้สปอร์ตให้หรูหรานี่ Mazda ไม่ยอมใครเลยจริงๆพี่แอฟ
อ่ะเนี่ยพี่เข้ามานั่งด้านหลังเพราะอะไรรู้ไหมพี่อยากให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เพราะว่าจากที่เรามีประสบการณ์ในการขายอ่ะลูกค้าบางคนเนี่ยกังวลในเรื่องของ Mazda สาม Fastback มากว่าด้านหลังเนี่ย
อื ม
มันอึดอัดหรือเปล่า พี่บอกตรงยอมรับว่าถ้าเทียบกับ สี่ ประตูเนี่ยมันอึดอัดกว่าอยู่แล้วแหละ เพราะว่า
ค่ะ
อันเนี้ยเขาเป็นทรงสปอร์ต Mazda สาม สี่ ประตูเขาเป็นซีดาน แต่ว่าอยากจะนั่งให้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าเนี่ยนั่งสบายอยู่นะ
อื ม
เพราะว่าเขามีตัวของซันรูฟเนี่ยอ่าอยู่ด้านบนหลังคาอยู่แล้ว
มันไม่อึดอัดเนาะพี่แอฟ
พอเปิดแล้วเนี่ยห้องโดยสารเขาจะดูกว้างแล้วก็ดูดูนั่งสบายนะ
และอีกอย่างหนึ่งที่หนูชอบมากเลยค่ะ คือมีพนักพิงแขนด้านหลัง
ใช่ ก็โอเคนะ พี่ว่าในในระดับของรถยนต์ที่เป็นสปอร์ตด้วยคูเป้อะไม่อึดอัดมากเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากสนใจในตัวรุ่นนี้นะครับ
จ้ะ ค่ะ
ลองเข้ามาในโชว์รูมของเราได้นะครับ ที่ Mazda เกษตรนวมินทร์ของเราเนี่ย
มาทดลองขับก่อนได้
มาทดลองขับแล้วทดลองนั่งรถตัวอย่างที่เราเป็นรถ test drive ก็เป็น
ค่ะ
ห้า ประตูเหมือนกันอ่าเดี๋ยวน้องน้องพอมบอกราคาตัว
อื ม
Mazda สาม ก่อน Mazda สาม ที่ยังไม่ใช่ Edition Carbon Edition เนี่ย
ค่ะ
เราก็มีขายนะครับก็
ถูกต้อง
ตัวเริ่มต้นที่เป็นตัว C
ค่ะก็คือเริ่มต้นเลยนะคะ
ราคาเท่าไหร่เอ่ย
รุ่น C อะค่ะ ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
ครับผม
แล้วก็ต่อมาในตัวรุ่น S นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเองค่ะและรุ่นท็อปสุดเลยก็คือจะราคาอยู่ที่
ครับ ครับ ครับผม
หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ
ครับผมแล้วก็ Carbon Edition ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้
ใช่ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะใช่
จะมีสองสีทั้งมี Polymetal Grey อ่ะราคาเขาอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็เพิ่มเงินมาอีกนิดนึงก็จะได้เป็นตัวท็อปอ่าสีท็อปที่สุดก็คือสี
ค่ะ
Machine Grey นะครับมีสองสีเท่านั้นเนาะสำหรับ Carbon Edition ที่ภายในเป็นเบาะแดง
ถูกต้อง จ้ะ ถูกต้องค่ะ
ล้อสีดำนะครับกระจกข้างสีดำนะครับก็มีทั้งรุ่นของซีดานด้วยสี่ประตูราคาจะเท่ากันแล้วก็เป็น
สวยมาก ใช่ค่ะ
Fastback ห้าประตูนะครับผมบอกเลยว่าผมชอบใน generation ของ Mazda สาม และ ซี เอ็กซ์ สามสิบ มาก เพราะว่าเขาเป็น gen ใหม่นะครับ ในเรื่องระบบของ iAct
ความปลอดภัย
iActive Sense มาเต็มนะครับ อย่างที่เราเคยรีวิวกันไปแล้วด้วยเนาะว่า
ต้อง
ความปลอดภัยเขามาครบเลยนะครับผม
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะไปชมรถอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเป็น gen เดียวกับของ Mazda สาม
มาด้าสาม
ก็คือเจ้า ซี เอ็กซ์ สามสิบ นั่นเองนะครับ ติดตามชมติดตามชมกันครับ
ไปกันเลย
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่กันตรงโซนหน้าบูธของมาด้าละนะครับคันนี้นะครับก็คือบอกเลยว่าสีเด่นมากก็คือสีแดงสวยมากเป็นแดง
สวยมาก
Soul Red Crystal นะครับเป็นรุ่นของ
อืม รุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรอะ
ซี เอ็กซ์ สามสิบ แล้วนะครับก็เป็น
ว้าว
generation ใหม่ที่สุดนะครับของ Mazda แล้วนะครับในเรื่องของระบบ
ค่ะ
i-Active Sense อย่างที่บอกนะครับแล้วก็ระบบต่างๆนะครับก็จะรวมมาอืยู่ในเจ้า
อ ม
ซี เอ็กซ์ สามสิบ นี้เลยนะครับ
สวยมาก
รุ่นนี้สีแดงแสบตามากแล้วก็เป็นสีไฮไลท์เลยนะครับอ่าน้องพอมบอกโปรโมชั่นของ ซี เอ็กซ์ สามสิบหน่อย
ก็ซี เอ็กซ์ สามสิบ ตอนนี้นะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นนะคะ ก็คือแถมโปรโปรแกรม อ่า เอ็ม ยู เอส นะคะหรือ
ครับ
Mazda Ultimate Service นั่นเอง
ถูกต้องใช่ครับผม
แล้วก็อีกทั้งนะคะยังเลือกรับเป็นดอกเบี้ย สองจุดหนึ่งเก้าก็ได้
ถูกต้องครับใช่ครับ
แล้วก็เรายังมีในเรื่องของประกันภัยชั้นหนึ่งค่ะเป็น Mazda Premium Insurance ให้ด้วย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ Mazda เอ็ม พี ไอ ที่เรารู้จักกันนะครับผม
ค่ะใช่แล้ว
ก็ ลูกค้าดูตัวสาม ซี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยราคาเริ่มต้นไม่ถึงล้านนะแค่ราคาอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองถูกต้องส่วนตัวท็อปสุดนะครับมีซันรูฟแล้วก็ระบบ
รุ่นเริ่มต้นของเราได้
i-Active Sense นะครบเลยนะครับมาอยู่ที่ในราคาเท่าไหร่น้องพอม
หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเอง
ถูกต้องใช่ครับลูกค้าสนใจ ซี เอ็กซ์ สามสิบ เป็นรถที่ยอดฮิตอีกหนึ่งรุ่นถือว่าอันดับหนึ่งเลยแหละที่ลูกค้าเลือกใช้กัน
ค่ะ สวย
นะครับเข้ามาชมตัวอย่างกันได้ที่มาด้าเกษตรนวมินทร์ของเราได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะขยับรุ่นแบบไปรุ่นพี่ใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมนะครับว่าจะเป็นรุ่นอะไรกันครับเอาละครับตอนนี้เราอยู่กับรุ่นพี่ใหญ่แล้วนะครับก็เป็นรุ่น
ไปเป็นพี่ใหญ่เลย
ซี เอ็กซ์ ห้า แล้ว
ว้าว
บอกตรง ซี เอ็กซ์ ห้า เนี่ยในท้องถนนเนี่ยมองหาสีเนี้ยยากเหมือนกันนะก็คือเจ้าสีขาวนะครับ
ขาวมุกด้วยมีเกล็ดวิบวิบยิ่งโดนไฟนะคะ
ใช่
เล่นไฟสีสวยมาก
ใช่ครับแล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ยอดนิยมเลยเป็นรุ่น เอส พี ที่มีตัวซันรูฟด้วยนะครับ
อืม
อ่าราคาเขาอยู่ที่เท่าไหร่ตัวเนี้ย
ก็ในรุ่นของตัว
ที่มีซันรูฟ
เอส พี นะคะ
ครับ
ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเองค่ะ
ครับคุ้มนะอยู่ร้านกลางๆเนี่ยได้ได้รถที่แบบขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็รวมเป็นอ่า
ค่ะ
SKYACTIV Technology ด้วยนะครับบอกเลยว่าขุมพลังของ ซี เอ็กซ์ ห้า เนี่ยเอาอยู่เลยวิ่งทางไกลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ครอบครัวใหญ่ๆนะครับขนกันได้จุใจเลยนะครับผม
ค่ะ ไปเที่ยวต่างจังหวัดนี่ไม่เหนื่อยเลยคันนี้
ใช่ ก็สีขาวในบูธของ Mazda มีคันเดียวที่จอดอยู่คือ ซี เอ็กซ์ ห้า เดินมาก็เด่นพอๆกับสีแดงโซเรสเลยเนาะครับผมลูกค้าที่เดินแวะมาบูธ
เด่นเลย
Mazda นะครับลองเข้ามาแวะชม ซี เอ็กซ์ ห้า ได้นะครับผมโปรโมชั่นก็ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเก้า โปรแกรม เอ็ม ยูเอส
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีตัวของประกันภัยชั้นหนึ่ง เอ็ม พี ไอ ให้ลูกค้าด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมตัว ซี เอ็กซ์ แปด กันบ้างนะครับว่ามีอะไรเดี๋ยวเดินไปชมกันเลยเนาะน้องพอม
ไปกันเลย
ครับ เข้าไปถ่ายข้างในไม่ได้เลยอ่ะ คนเยอะ
คนแน่นมาก <chuckles>
ใช่ เพราะว่า ซี เอ็กซ์ แปด ให้การตอบรับที่ดีมาก เพราะว่าเป็นรถที่ต้องสั่งจองเท่านั้นนะครับผม
ค่ะ อยากได้ต้องจองเท่านั้นค่ะคุณลูกค้า
ใช่ครับก็จองแล้วก็ต้องรอนิดนึงนะครับสำหรับแฟนพันธุ์แท้ ซี เอ็กซ์ แปด นะครับผม
ค่ะ
แต่บางรุ่นที่เรามีในสต็อกบางทีอาจจะเช็คได้นะ
เช็คได้
ที่แบบ
เข้ามาเช็คก่อนได้
ลูกค้าหลุดจองหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทักมาสอบถามได้เลยกับเจ้า ซี เอ็กซ์ แปด อ่ะมีราคายังไงบ้าง
ก็ในเรื่องของตัว ซี เอ็กซ์ แปด นะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะมีด้วยกันอยู่ สาม รุ่นย่อยด้วยกันค่ะ
ครับ
ก็คือจะเป็นรุ่น S นะคะ เป็น เจ็ด ที่นั่งค่ะ
เจ็ดที่นั่ง
ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
ไม่แพงไม่แพง
ไม่แพงแล้วก็รุ่นต่อมานะคะ
ล้านกลางๆ
จะเป็นรุ่นท็อปสุดเลยของเจ้า เจ็ด ที่นั่งนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
ครับผม
และรุ่นที่ท็อปสุดในเรื่องของตัวเครื่องเบนซินค่ะจะเป็น
ครับ
หก ที่นั่ง Exclusive ด้วยกัน
โอ้
เลยก็
มีที่นั่งกัปตัน seat กัปตัน
ถูกต้อง
seat อ่า
คือข้างหลังนั่งสบาย เอาง่ายๆ คนข้างหลังคือไม่อึดอัดแน่นอน
อ่า ครับผม
จะอยู่เริ่มราคาเริ่มต้นของเขานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ
ครับผม
และก็ในเรื่องของตัว ซี เอ็กซ์ แปด ของเรานะคะ ยังมีเครื่องดีเซล
โอ้ สุดยอดประหยัดน้ำมัน
ดีเซลเราก็มีขายนะคะ แต่ต้องสั่งจองค่ะ
ครับ
ราคาของดีเซลนะคะ จะอยู่ตัว เจ็ด ที่นั่งค่ะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทค่ะ
ยังไม่ถึงสองล้านเลยเอาให้ถึงสองล้านหน่อยได้ไหม <laughs> อ้าวมีเหรอโอเค
มี มีอีกรุ่นหนึ่งรุ่นสุดท้ายก็คือจะเป็นรุ่นเครื่องดีเซล หก ที่นั่ง Exclusive ค่ะ
อื ม
ราคาจะอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเอง
ถึงล้านสองล้าน อ่าโอเค ก็ได้เป็นแบบว่าที่นั่งแบบว่าเจ็ดที่นั่งนี่คุ้มเลยนะแล้วก็เครื่องยนต์ขุมพลังของเจ้า
ใช่
ซี เอ็กซ์ แปด นี่เอาอยู่เนาะ
ค่ะ
แล้วก็มาพร้อมกับตัวของโปรโมชั่นเช่นเดิมนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเก้า นะครับ โปรแกรม เอ็ม ยู เอส แล้วก็ประกันภัยชั้นหนึ่ง เอ็ม พี ไอ นะครับ ลูกค้าสนใจซี
ต้อง
เอ็กซ์ แปด นะครับ ทักเข้ามาหาเรานะครับ ของเรามีทั้งสั่งจองนะครับ แล้วก็ดูรายละเอียดโปรโมชั่นให้ตรงและโดนใจลูกค้าได้เลยนะครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้เราหมดในรุ่นของรถยนต์ของ Mazda แล้ว เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปเป็นที่น่าสนใจและเป็นโปรที่ดีและเด็ดมาก
พร้อมลุย
มาครับถึงในรุ่นของรถที่เป็นรถกระบะแล้วนะครับ เมื่อกี้พาไปดู
ใช่ ที่เห็นด้านหลังนี้เลย
รถยนต์ทุกรุ่นแล้วของ Mazda นะครับ อันนี้เรามาเจาะกลุ่มตลาดของลูกค้าที่สนใจในเรื่องของรถกระบะกันบ้างเนาะ กระบะของเราเนี่ยตอนนี้เกียร์ออโต้ของเราเนี่ยหมดตลาดจริงๆขายดีมากนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เรามีพร้อมส่งทั่วประเทศเลยก็คือเป็นรุ่นของเกียร์ธรรมดานะครับ
ว้า
รุ่นเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นรุ่นแคปนะครับ
ว
รุ่นสี่ประตูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าสนใจนะครับ สอบถามได้บอกเลยน้องพอมโปรโมชั่นน่ะเด็ดไหม
เด็ดมาก
กระบะ
อยาก อยากอุบไว้ก่อน ถ้าแบบสนใจโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ
ใช่
ทักมาที่เพจของเราได้
ทักหาเพจของเราทักมาเลยนะครับ บอกเลยว่าโปรโมชั่นคุ้มนะครับ ตอนนี้กระบะขายดีมากๆนะครับ
ค่ะ ถูกต้อง
และอีกอย่างหนึ่งในงาน Motor Show ของเราเนี่ยก็เป็นกระบะที่เป็นราคาพิเศษด้วยอ่ะน้องพอมอย่างรุ่นนี้เป็นหนึ่งจุดเก้า
ค่ะ ก็คืออย่าง
เอส นะครับ เป็นสี่ประตูนะครับตัว
สี่ประตูยกสูงค่ะ
S ยกสูงอ่ะราคา
จะสังเกตได้เลยว่าราคาที่โดดเด่นเลยก็คือลดราคาตัวรถค่ะ ตอนนี้ค่ะ รุ่นนี้คันนี้ค่ะ เหลืออยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ
จากราคาแปดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันบาท
ถูกต้องลดเยอะมาก
ลดเยอะมากนะครับ บอกเลยว่าเป็นช่วงตั้งแต่ปีใหม่มานะครับ ต้นปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยผมเนี่ยขายรถกระบะได้เยอะมากนะครับ
อื
เพราะว่าลูกค้าให้ความสนใจแล้วก็โปรดี
ม
แล้วก็ราคาดีมาก
ค่ะ
แถมของแถมเยอะมาก อันเนี้ยอยากบอกเลยว่า
อยากบอกมากแต่อืม
ใช่อืมได้เพราะมันอยู่ในงานเนาะ
ไม่ได้ทักมาก่อน
อยู่ในงาน เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะไม่ดีนะครับ ลูกค้าทักมาหาในเพจของเราดีกว่านะครับ
<laughs> ค่ะ
มีโปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆ พร้อมให้กับท่านผู้ชมได้ที่สนใจเนาะ
ค่ะ หรือทักเข้ามาแบบปรึกษากันก่อนก็ได้
เข้ามาปรึกษาได้ ถูกต้องครับ โอเค
มีแผนจะออกช่วงไหนอะไรเงี้ย เดี๋ยวจัดโปรโมชั่นให้เต็มๆเลย
ครับผม ครับ เป็นไงน้องพอมเดินไปในบูธของ Mazda เมื่อยหรือยัง
เมื่อยมาก เห็นรถยนต์หลายรุ่นมากของ Mazda น่าสนใจและอยากซื้อทุกคันเลยตอนเนี้ย
ครับ ครับ ตอนนี้เราก็แอบมานั่งด้านหลังของเจ้า เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ
ค่ะ
สวยมากเอามายั่วท่านผู้ชม แล้วตัวเองด้วยชอบท้ายสวยมากเนาะ
<laughs>
รถไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์
สวยมากจริง
ของ Mazda โอเค วันนี้เรามากล่าวสรุปเลยของ
ๆค่ะ
โปรโมชั่น Mazda มีอะไรกันบ้างของ Motor Show ในปีนี้ครับ
ได้เอาแบบเร็วๆเลยนะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นออกเอ่อดอกเบี้ย
ครับ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่ะแล้วก็ในเรื่องของโปรแกรมอ่า
ครับผม
เอ็ม ยู เอสค่ะได้ด้วยและ
ครับ เอ็มยู เอส Mazda Care นะครับ
ถูกต้อง
แล้วก็เป็นโปรแกรมประกันภัยชั้นหนึ่ง เอ็ม พี ไอ แบบพรีเมียมเลยนะครับลูกค้ามาซื้อ
ถูกต้อง ค่ะ
Mazda จบเรื่องเดียวเลย ไม่ต้องกังวลว่าจะแบบไปซ่อมหรือบริการช่วยเหลือฉุกเฉินมีหรือเปล่า Mazda ซื้อในราคาเดียวกันแล้วก็ได้โปรแกรมตัวนี้ไปเลยนะครับ
ไปห้าปีเลยด้วยกัน
โอเคครับ อันนี้ก็คือเป็นรีวิวโดยรวมของ Motor Show ปีนี้นะครับ ของปี สองพันยี่สิบสาม
ค่ะ
ที่เมืองทองธานีนะครับ เซลแอปเซลพอมจาก Mazda เกษตรนวมินทร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลย ไม่มาในงานมาหาเราที่
โชว์รูมก็ได้
โชว์รูมเกษตรนวมินทร์ได้เลย
เข้ามาก็ได้
หรืออยู่ไกลทักมาหา เรามีรถพร้อมส่งเกือบทุกรุ่นเกือบทุกสีเลยนะครับ
ถูกต้อง
แล้วก็โปรโมชั่นดีๆด้วยนะครับ
เด็ดด้วยโปรโมชั่นอ่ะ
เด็ดด้วยแล้วก็พร้อมจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านเนาะแล้วก็บริการส่งรถถึงบ้านทั่วประเทศเลยนะครับ
อยู่บ้านรอรับรถได้เลย
ครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขออนุญาตไปเดินเล่นในบูธของ Mazda กันก่อน
ไปก่อนนะ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ